สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องนิทานก่อนนอน ในวันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของญี่ปุ่น เพื่อไปทำความรู้จักกับหนึ่งในคดีที่โด่งดังและลึกลับที่สุด ที่แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถจับตัวคนร้ายได้เลย เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน การเย้ยหยันเจ้าหน้าที่ และความหวาดกลัวที่แพร่กระจายไปทั่วประเทศ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และใครคือผู้อยู่เบื้องหลัง ขอให้ทุกคนอยู่กับเราไปจนจบ เพราะเรื่องนี้มีอะไรให้ประหลาดใจอีกเยอะเลยครับ คดีลักพาตัวและเรียกค่าไถ่กุลิโกะโมรินากะ คือหนึ่งในปริศนาที่ดำมืด และโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของญี่ปุ่น ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 1984 ถึงสิงหาคมปี 1985 กลุ่มอาชญากรที่เรียกตัวเองว่า อสูร 21 หน้า ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับบริษัทอาหารชั้นนำของญี่ปุ่น หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดกลัวไปทั่วทั้งประเทศ และทำให้ตำรวจญี่ปุ่นกลายเป็นตัวตลกในสายตาของสาธารณชน จนถึงทุกวันนี้ ตัวตนของผู้อยู่เบื้องหลังคดีนี้ก็ยังคงเป็นปริศนา เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นด้วยการลักพาตัว บริษัทเอซากิกุลิโกะซึ่งโด่งดังจากขนมป๊อกกี้อันเป็นที่รักของทุกคน คือหนึ่งในบริษัทขนมที่โด่งดังที่สุดของญี่ปุ่น แต่แล้วในวันที่ 18 มีนาคม ปี 1984 ชื่อของกูลิโกะก็กลายเป็นที่สนใจของผู้คนด้วยเหตุผลที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ราวๆ 3 ทุ่มของคืนนั้น ชายสวมหน้ากาก3คนบุกเข้าไปในบ้านของคัตสึฮิสะเอซากิ ประธานบริษัทกูลิโกะ พวกมันจัดการมัดภรรยาของเขา เม็กซิโกวัย 35 ปี และลูกสาวคนโตมาริโกะวัย 7 ขวบ หลังจากตัดสายโทรศัพท์ ชายสวมหน้ากากทั้งสามก็ไปพบเอซากิกำลังอาบน้ำอยู่กับลูกๆอีก2คน เอซากิถูกลากออกมาจากบ้านอย่างไม่ปราณี ถูกโยนขึ้นรถแล้วหายหลับไปในความมืดมิดของค่ำคืน คนร้ายพาเขาไปยังโกดังแห่งหนึ่งในเมืองอิบารากิจังหวัดโอซาก้า และสิ่งที่ทำให้คนทั้งญี่ปุ่นต้องตกตะลึงก็คือ กลุ่มคนร้ายได้เรียกร้องเงินค่าไถ่สูงถึง 1,000 ล้านเยน หรือประมาณ 9 ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน และทองคำแท่งอีก 100 กิโลกรัม แต่เรื่องน่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น 3 วันหลังจากถูกลักพาตัว เอซากิสามารถหลบหนีออกมาได้ด้วยตัวเอง ก่อนที่บริษัทจะจ่ายเงินค่าไถ่ ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถระบุตัวคนร้าย หรือให้เบาะแสใด ๆ ที่เป็นประโยชน์กับตำรวจได้เลย แม้ว่าเอซากิจะหนีรอดมาได้ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายของเขาเท่านั้น เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังกับการลักพาตัว กลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ได้จุดไฟเผารถยนต์หลายคันที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท จากนั้นในวันที่ 16 เมษายน 1984 ก็มีการพบถังพลาสติกที่บรรจุกรดไฮโดรคลอริกไว้เต็มถัง วางอยู่ภายในอาคารของบริษัทในเมืองอิบารากิ ซึ่งเป็นเมืองเดียวกับที่เอซากิถูกลักพาตัวไป ในวันที่ 8 เมษายน 1984 อสูร 21 หน้าได้ส่งจดหมายฉบับหนึ่งถึงตำรวจ โดยมีใจความว่า ถึงตำรวจญี่ปุ่นหน้าโง่เง่าทั้งหลาย พวกแกมันโง่หรือเปล่า ทำบ้าอะไรกันอยู่กับกำลังคนทั้งหมดที่มี ถ้าเก่งจริงก็ลองมาจับพวกข้าสิ เพราะพวกแกมันไร้ประโยชน์สิ้นดี ข้าจะให้คำใบ้พวกแกก็แล้วกัน ไม่มีญาติคนไหนในตระกูลเอซากิเกี่ยวข้อง ไม่มีใครในสถานีตำรวจนิชิโนมิยะ รถที่พวกข้าใช้เป็นสีเทา อาหารที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตไดเอ ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่ม ก็ไปเขียนขอร้องในหนังสือพิมพ์สิ หลังจากรู้ทั้งหมดนี้แล้ว ถ้ายังจับข้าไม่ได้อีก พวกแกก็เป็นแค่พวกไร้น้ำยาที่คอยปล้นภาษีประชาชน หรือว่าองค์กรของเราควรจะไปลักพาตัวผู้บัญชาการตำรวจแทนดีนะ ในขณะเดียวกัน อสูร 21 หน้าก็ส่งจดหมายไปยังสื่อต่างๆ เพื่อเยาะเย้ยการทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพของตำรวจ ข้อความส่วนหนึ่งจากจดหมายที่เขียนด้วยภาษาถิ่นโอซาก้ามีใจความว่า ถึงคุณตำรวจที่น่ารัก อย่าโกหกเลยนะอาชญากรรมทุกอย่างบนโลกนี้เริ่มต้นด้วยคำโกหกทั้งนั้น ทำไมพวกคุณต้องบ่นด้วยล่ะ ในเมื่อพวกคุณกำลังลำบากขนาดนี้ ข้าจะให้คำใบ้เพิ่มอีกหน่อยก็ได้ พวกเราเข้าไปในโรงงานจากประตูทางเข้าของพนักงาน เครื่องพิมพ์ดีดที่ใช้คือยี่ห้อแพนไรเตอร์ ส่วนถังพลาสติกนั่นก็เป็นขยะที่เก็บได้จากข้างถนนนั่นแหละ กลุ่มคนร้ายได้ลงชื่อในจดหมายว่า อสูร 21 หน้า ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงจอมโจรที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าได้จากนวนิยายเรื่องปีศาจ 20 หน้า ของเอโดงาวะรัมโป ที่ตีพิมพ์ในปี 1963 แต่ทั้งชื่อและเบาะแสที่พวกมันให้มาก็ไม่ได้ช่วยให้ตำรวจเข้าใกล้ตัวคนร้ายได้เลยแม้แต่น้อย วันที่ 10 พฤษภาคม 1984 อสูร 21 หน้าได้ส่งจดหมายยังบริษัทกูลิโกะโดยตรง จดหมายฉบับนั้นระบุว่าพวกเขาได้ผสมไซยาไนด์ลงในขนมของบริษัท และขู่ว่าจะนำขนมเหล่านั้นไปวางบนชั้นวางขายตามร้านค้า หลังจากเนื้อหาของจดหมายถูกเปิดเผย ความตื่นตระหนกก็แพร่กระจายไปทั่วญี่ปุ่นในทันที อสูร 21 หน้าไม่ได้ระบุว่าขนมชนิดใดที่ถูกวางยาพิษ ทำให้บริษัทกูลิโกะต้องเรียกคืนสินค้าทั้งหมดออกจากชั้นวาง รวมถึงคุกกี้ที่เป็นที่นิยมของพวกเขาด้วย ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ บริษัทขาดทุนอย่างมหาศาล และต้องเลิกจ้างพนักงานไปราว 1,000 คน เอซากิยอมรับในภายหลังว่า การเดินเกมของคนร้ายในครั้งนั้นทำให้กูลิโกะสูญเสียรายได้ไปถึง 130 ล้านดอลลาร์ แต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็ไม่เคยพบขนมของกุลิโกะที่ปนเปื้อนยาพิษเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แล้วจู่ๆในเดือนมิถุนายนปีนั้น กลุ่มคนร้ายสุดแปลกประหลาดก็ตัดสินใจที่จะให้อภัยเอซากิ และจะไม่สร้างความวุ่นวายให้กับบริษัทของเขาอีกต่อไป ประธานของกุลิโกะก้มหัวมานานพอแล้ว อสูร 21 หน้าเขียนไว้ในจดหมาย พวกมันยังเสริมอีกว่า ในกลุ่มของเราก็มีเด็กอายุ 4 ขวบอยู่ด้วย ทุกวันเลย เด็กคนนั้นร้องไห้จะกินขนมกุลิโกะ การเห็นเด็กร้องไห้เพราะถูกพรากขนมที่ชอบไป มันเป็นอะไรที่น่าเศร้าใจนะ แม้ว่าคนรักขนมในญี่ปุ่นจะถอนหายใจอย่างโล่งอกได้ชั่วครู่ แต่อสูร 21 หน้ายังไม่จบเกมของพวกมันง่ายๆ พวกมันแค่เปลี่ยนเป้าหมายไปยังบริษัทขนมอื่นๆ อย่างโมรินากะและ House Foods ในปี 1984 ได้มีจดหมายฉบับหนึ่งถูกส่งไปยังสำนักข่าวโอซาก้า โดยมีเนื้อหาใจความว่า พวกเราได้เพิ่มรสชาติพิเศษลงไป รสชาติของโพแทสเซียมไซยาไนด์มันอาจจะขมไปสักหน่อย แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เราได้ทิ้งคำเตือนไว้บนกล่องให้แล้ว พวกมันประกาศว่าได้นำขนมที่ผสมไซยาไนด์ไปวางไว้ในร้านค้าต่างๆ ถึง 20 กล่อง ตั้งแต่เมืองฮากาตะไปจนถึงโตเกียว หลังจากได้รับจดหมายฉบับนี้ ตำรวจได้ระดมกำลังเข้าตรวจค้นร้านค้าทุกแห่งในเมืองต่างๆ ตั้งแต่โตเกียวไปจนถึงภาคตะวันตกของญี่ปุ่น และก็เป็นไปตามคาด พวกเขาพบกล่องขนมโมรินากะที่ปนเปื้อนยาพิษถึง 21 กล่อง พร้อมกับฉลากที่เขียนแปะไว้อย่างชัดเจนว่า อันตราย มีสารพิษ กินแล้วตาย ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 1984 จดหมายข่มขู่อีกฉบับจากอสูร 21 หน้า ก็ได้ถูกส่งไปยังรองประธานบริษัทโมรินากะมิลในโตเกียว เนื้อหาในจดหมายเขียนไว้ว่า ถึงท่านประธานคงได้เห็นฝีมือของพวกเราแล้วสินะ ถ้าท่านไม่ทำตามที่พวกเราสั่ง เราจะทำลายบริษัทของท่านซะ ท่านจะต้องถูกฆ่า ตัดสินใจเอาก็แล้วกัน ว่าจะยอมจ่ายเงินให้เรา หรือจะยอมเห็นบริษัทของท่านพังพินาศ แจ้งคำตอบของท่านผ่านหนังสือพิมพ์ไมนิจิในวันที่ 5 พฤศจิกายน ให้ใช้คอลัมน์ประกาศตามหาคนหาย และใช้คำเหล่านี้ในคำตอบ จิโร่ โมรินากะ แม่ ตำรวจ เพื่อนเลว เงินค่าอาหาร อย่างที่เราเคยบอกไปก่อนหน้านี้ เราต้องการเงิน 200 ล้านเยน ลงชื่อ อสูร 21 หน้า บริษัทโมรินากะได้ตอบกลับเหล่าอาชญากรในวันที่ 6 พฤศจิกายน โดยการลงโฆษณาตามหาคนหายในหนังสือพิมพ์ไมนิจิ เนื้อหาโฆษณาระบุว่า จิโร่คนไม่ดีหายตัวไป กลับมากินข้าวอุ่นๆที่รอกลับมาเถอะนะ แม่จิรักลูกนะ จดหมายที่มีลักษณะคล้ายกันอีก2ฉบับจากอสูร 21 หน้า ก็ถูกส่งไปยังบริษัท House Foods ในวันที่ 7 พฤศจิกายน ในช่วงเวลานั้น บริษัทโมรินากะถูกบีบให้ต้องลดกำลังการผลิตลงถึง 90% และที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้น คือเริ่มมีกลุ่มอาชญากรอื่นๆ ที่พยายามลอกเลียนแบบการขู่กรรโชกทรัพย์นี้ มีชายวัย 42 ปีคนหนึ่ง ถูกตั้งข้อหาข่มขู่ว่าจะวางยาพิษไซยาไนด์ในลักษณะเดียวกัน เพื่อเรียกเงินจำนวน 114,000 ดอลลาร์สหรัฐ จากบริษัทโคคาโคล่าโตเกียว บริษัทอาหารทุกแห่งต่างก็พากันนั่งไม่ติด เพราะพวกเขารู้ดีว่า หากอาชญากรรมประเภทนี้ไม่ถูกลงโทษให้เด็ดขาด ไม่ช้าก็เร็ว บริษัทอาหารทุกแห่งก็จะต้องล้มละลายอย่างแน่นอน เป็นเวลาหลายเดือนที่ตำรวจญี่ปุ่นทำทุกวิถีทางเพื่อตามล่าตัวอสูร 21 หน้า เมื่อการคุกคามขยายวงกว้างไปยังบริษัทอื่นๆ มากขึ้น พวกเขาก็ได้ตรวจสอบเทปจากกล้องวงจรปิด และพบเบาะแสบางอย่าง มีชายคนหนึ่งที่สวมหมวกเบสบอล ถูกกล้องวงจรปิดจับภาพได้ ขณะที่เขากำลังวางช็อกโกแลตกูลิโกะไว้บนชั้นวางของในร้านค้าแห่งหนึ่ง ชายคนนี้ถูกสันนิษฐานว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง องค์กรอสูร 21 หน้า ภาพจากกล้องวงจรปิดได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับชายคนนี้ แต่ถึงอย่างนั้น ตัวตนของเขาก็ยังคงเป็นปริศนา ในวันที่ 28 มิถุนายน 1984 2 วันหลังจากที่อสูรตกลงที่จะหยุดก่อกวนบริษัทมารุไดแฮม เพื่อแลกกับเงิน 50 ล้านเยน ตำรวจเกือบจะจับตัวการใหญ่ได้แล้ว เจ้าหน้าที่สืบสวนคนหนึ่งได้ปลอมตัวเป็นพนักงานของมารุ และทำตามคำสั่งของอสูร 21 หน้า เพื่อนำเงินไปส่งมอบ ขณะที่เขากำลังนั่งรถไฟไปยังจุดนัดส่งมอบเงิน เขาสังเกตเห็นชายต้องสงสัยคนหนึ่งกำลังจับตามองเขาอยู่ ชายคนนั้นถูกบรรยายลักษณะว่าเป็นชายร่างใหญ่กำยำ สวมแว่นกันแดด ผมสั้นดัดเป็นลอน และมีดวงตาที่คมกริบเหมือนตาเหยี่ยว แต่ในขณะที่ตำรวจกำลังสะกดรอยตามเขาจากรถไฟขบวนหนึ่งไปยังอีกขบวน ชายตาเหยี่ยวคนนั้นก็ไหวตัวทันและหลบหนีไปได้อย่างรวดเร็ว ในตอนแรก ตำรวจนครบาลโตเกียวระบุตัวมานาโบะ มิยาซากิ ลูกชายของหัวหน้าแก๊งยากุซ่าชื่อดัง และตัวเขาเองก็เป็นอาชญากร ว่าเป็นชายตาเหยี่ยวคนนั้น และเป็นชายที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด เพราะเขามีลักษณะคล้ายกับผู้ต้องสงสัยมาก ยิ่งไปกว่านั้น มิยาซากิยังเคยมีข้อพิพาทด้านแรงงานกับบริษัทกูลิโกะเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนด้วย แต่ทว่าหลังจากที่หลักฐานยืนยันถิ่นที่อยู่ของเขาถูกตรวจสอบ มิยาซากิก็พ้นจากข้อกล่าวหาไป เมื่อไม่สามารถจับกุมตัวการที่อยู่เบื้องหลังอสูร 21 หน้าได้ ผู้บัญชาการตำรวจยามาโมโตะแห่งจังหวัดชิงะก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล และท่านก็ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงในเดือนสิงหาคมปี 1985 5 วันหลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญนนั้น ในวันที่ 12 สิงหาคม อสูร 21 หน้าก็ได้ส่งสารฉบับสุดท้ายของพวกมันมายังสื่อมวลชน ยามาโมโตะแห่งตำรวจจังหวัดชิงะตายแล้ว ช่างโง่เขลาเส้นดี พวกเราไม่มีเพื่อนหรือที่ซ่อนลับในชิงะหรอกนะ คนที่สมควรตายน่าจะเป็นชิโนะหรือชิคาตะมากกว่า พวกเขาทำอะไรกันมาตลอด 1 ปีกับอีก 5 เดือน อย่าปล่อยให้คนเลวอย่างพวกเราลอยนวลไปได้ ยังมีคนชั่วอีกมากมายที่อยากจะลอกเลียนแบบพวกเรา ยามาโมโตะตายอย่างสมศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย ดังนั้นพวกเราขอแสดงความเสียใจด้วย เราตัดสินใจแล้วว่าจะหยุดทรมานบริษัทอาหาร หากมีใครไปขู่กรรโชกบริษัทอาหารใดๆ อีก นั่นไม่ใช่พวกเรา แต่เป็นพวกที่ลอกเลียนแบบอสูร 21 หน้า พวกเราเป็นคนเลว นั่นหมายความว่าเรายังมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะ นอกจากการรังแกบริษัท การใช้ชีวิตในฐานะคนเลวมันช่างน่าสนุกจริงๆ ลงชื่อ อสูร 21 หน้า หลังจากจดหมายฉบับนั้นก็ไม่มีใครได้ยินข่าวคราวใดๆ จากอสูร 21 หน้าอีกเลย อายุความของคดีลักพาตัวคุณเอซากิ ประธานบริษัทกูลิโกะได้สิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนปี 1995 และอายุความของคดีพยายามวางยาเพชรก็หมดลงในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2000 มีการประมาณกันว่าตำรวจมากกว่า 1 ล้านนายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการคลี่คลายคดีนี้ ไล่ตามเบาะแสกว่า 28,000 รายการ และสืบสวนผู้คนเกือบ 120,000 คนตลอดหลายปี อย่างไรก็ตาม ไม่เคยมีผู้ต้องสงสัยรายใดถูกตั้งข้อหา และในวันนี้อายุความของคดีก็ได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าอสูร 21 หน้าจะถอดหน้ากากออกมาในตอนนี้ ตำรวจก็ไม่สามารถเอาผิดพวกเขาได้อีกต่อไป คดีกุลิโกะโมรินากะจึงเป็นหนึ่งในคดีที่แปลกประหลาด และยังคงเป็นปริศนาที่ไร้คำตอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคดีหนึ่งแห่งศตวรรษที่ 20 และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคดีอสูร 21 หน้าครับ เป็นคดีที่น่าทึ่งและก็น่าขนลุกในเวลาเดียวกันใช่ไหมครับ ทุกคนคิดว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มอสูร 21 หน้า และทำไมพวกเขาถึงหยุดไปดื้อๆแบบนั้น ลองแสดงความคิดเห็นของคุณที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ และเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องนิทานก่อนนอนของเรา และกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวปริศนานี้กับเพื่อนๆของคุณ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าคดีจริงเรื่องต่อไปครับ